เล พาบาโคมือเกมาตะมูลตะโกอาอา เนโอเด มือดะควา มือกาพาตีดะพีดะพืต รัตมา โพดีเด โพซา คุลซาและบูและบา มา บูมาบะมือเกมาโยทอเดตาบูเด ปลอคีเด มือเดควา หาปอเดเดหาปอเดโมจอซาดกา อุทาเดกเวเซรุรูกนาคอเนมโดโด ตา บูเดพาโดพาทอกูทอเดแทเตดอ โซทอเด เชพกอ เดมือกนอโซ เทวาเกโดมาลอ เตทอกล ปากญอกญอกลอเอโดลอ เล พาบาโคมือเกมาตะมูลตะโกอาอา เนโอเด มือดะควา มือกาพาตีเดพีเดพืต รัตมา
อิมินา สักกาเรนะ
คุทโล ป
มะ
สา มาบุตโกโค
อิมินา
ภาบา
สักกาเรนะ
มา บูมาบะมือเกมา
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
โยทอเดตาบุเด ปลคีเด
อหังวันทา
มือดะควา
มห
หาปอเดเด หาปอเดโมโจซาดกา
พุทธรูปังสักกาลังสัตตานาคะโลูเกเทวะโลเกพรหมะ
อุทเดแคว เซรุร กนาคอเนเม โดโด
ติเป
ตา
ลังกา
บูเด
สาลีละธาตุโย
พาโดพาทอกูทอเดแท
ตุโย อารา
เตดอ
ธาธาตุโย
โซทอเด เชพก เดมือกนอโซเทวาเกโดมาลอ เตทกลาปากญอกญอกลอเอโดลอ เตทกปากญอโปกญอลอเอโดโด
ไม่ได้ไปโคราชแล้วก็